ได้มาแล้วนะครับกับหูฟัง SoundPEATS A แปด ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บอกได้เลยนะ แค่มองก็สวยแล้วอะดูดิ ตรงนี้จะเป็นโลโก้ของ SoundPEATS นะครับ สวยไหม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกล่องว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย จุดเด่นของรุ่นนี้ ไมค์คู่พร้อมระบบตัดเสียง อี เอ็น ซี Game Mode ค่า latency ต่ำ หกสิบห้า millisec มี Hybrid Active Noise Cancelling สี่สิบสาม เดซิเบล แล้วก็มี Multi Point Connection สามารถสลับไปมาระหว่างอุปกรณ์ สอง เครื่องได้ เปิดกล่องออกมา นี่ ตรงนี้เป็นโลโก้ SoundPEATS นะครับ มาแกะออกมา นี่วางไว้ก่อนทุกคน วางไว้ก่อน ข้างในมีอะไรไหม อ่า ดูนะ ก็จะมีสายชาร์จ Type C ด้านหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี A อีกด้านเป็น ยู เอส บี C User Guide คู่มือการใช้งาน เท่าที่ดูมาไม่มีภาษาไทยนะครับ แต่ก็มีภาษาอังกฤษอยู่นะ นี่วิธีการใช้งานนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเค อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่ตามนี้ มาดูที่ตัวหูฟัง ดูนะ สามารถพลิกเก็บแบบนี้ได้ วัสดุที่ด้านบนจะเป็นพลาสติก สามารถปรับขยายได้ แน่นเหมือนกันนะ ตอนดึงออกมานี่แน่นนะครับ เห็นไหม อืม ปรับได้ประมาณนี้ นี่ แต่เวลาที่ผมใช้งานเนี่ย ผมใช้อันเล็กสุดแบบนี้เลยนะ ด้านในตรงนี้จะเป็น Memory Foam ซึ่งผมจะบอกว่านุ่มมาก นุ่มมากนะครับ มีบอกชัดเจนนะ ด้านซ้าย ด้านขวา แล้วดูที่ครอบหูตรงนี้ บอกได้เลยว่าอย่างนุ่ม นุ่มมากทุกคน มาที่หูฟังด้านขวาก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง กดเพิ่มเสียง กดลดเสียง ถ้าต้องการ track ถัดไปกดปุ่มลบค้างไว้ สาม วิ หรือว่าถ้าต้องการ track ย้อนหลังให้กดปุ่มบวกค้างไว้ สาม วิ ปุ่ม power ปุ่มปิดเปิดเครื่อง อันนี้จะเป็นปุ่ม play ปุ่ม pause หรือว่าเป็นปุ่มรับสายวางสายใช้ปุ่มนี้ มีไฟแสดงสถานะการเชื่อมต่อ พอร์ตชาร์จ Type C ตรงนี้จะเป็นปุ่ม เอ เอ็น ซี เวลาที่เรากดนะครับ ก็จะเป็น เอ เอ็น ซี on
A N C on.
Transparency Mode
Pass through.
แล้วก็ Normal Mode
Normal mode.
ในส่วนของไมค์ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ นี่นะ ไมค์มาดูสเปคของหูฟังตัวนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้ บลูทูธ ห้าจุดสาม รองรับ codec เอ เอ ซี เอส บี ซี ใช้ชิปเซ็ตของ เจ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด เอส แปด Dynamic Driver สี่สิบ มิล นี่ อยู่ข้างในตรงนี้นะ Dynamic Driver สี่สิบ มิล รองรับย่านความถี่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ ความจุของแบตจะอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้นานประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ชั่วโมงเลยนะ อันนี้เปิดความดังที่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถ standby ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง โอ้โห เรียกว่าเปิดทิ้งไว้ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเลยนะ ระยะเวลาการชาร์จ สอง ชั่วโมงครึ่งถึง สาม ชั่วโมง แนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์ ห้า วัตต์ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ หรือว่าเต็มที่ไม่ควรใช้อะแดปเตอร์เกิน สิบ วัตต์ มาตรฐานกันน้ำของรุ่นนี้ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ในส่วนของน้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า กรัม ก็ถือว่าไม่ได้หนักเลยนะ ถ้าเทียบกับมือถือส่วนใหญ่มือถือจะหนักที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย กรัมเท่านั้นเองนะครับ ก็หนักกว่ามือถือนิดนึง เดี๋ยวมาทดสอบลองสลับใช้งาน สอง อุปกรณ์ดูนะ กดเปิดค้างไว้นะครับ ก็จะมีเสียงว่า power on แล้วก็เลือกเชื่อมต่อกับ SoundPEATS A8 แบบนี้ เสร็จแล้วให้เราปิดบลูทูธก่อนนะ มาเชื่อมต่อเครื่องที่สองกันนะครับ นี่มาเชื่อมต่อเครื่องที่สองกันนะ SoundPEATS A แปด กดเชื่อมต่อ แล้วก็จับคู่ แค่นี้นะครับเดี๋ยวดูการใช้งานนะ เดี๋ยวเอาไมค์อีกตัวหนึ่งนะครับ วางไว้ตรงนี้ เพื่อที่ทุกคนจะได้ยินเสียงชัดๆนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดที่เครื่องแรกดู แล้วก็ฟังเสียงนะครับ เห็นไหม เห็นไหมเสียงออกเครื่องแรกนะ แล้วก็ดูนะครับ ผมเปิดเครื่องที่สอง เครื่องแรกก็จะหยุด แล้วเสียงของเครื่องที่สองก็จะดังแบบนี้ สลับกันนะ ถ้าผมเปิดเครื่องแรกเครื่องที่สองก็จะหยุดแบบนี้ อันนี้ก็คือการเชื่อมต่อสองอุปกรณ์ แล้วก็สามารถสลับใช้งานกันได้ เดี๋ยวมาทดสอบลองใส่ใช้งานจริงกันดู นี่มี แอล อาร์ ให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่ารุ่นนี้พับเก็บไม่ได้นะทุกคน แต่หมุนพลิกแบบนี้ได้ ทดสอบลองใช้งานกัน อือหือ นุ่ม ตรงข้อหูฟังตรงนี้อย่างนุ่มเลยทุกคน ผมจะบอกว่านุ่มกว่ารุ่นที่แล้วที่ผมเคยรีวิวอีกนะ ข้างบนตรงนี้จะเป็น Memory Foam อันนี้ใส่นานๆไม่ปวดหูนะทุกคน ผมจะบอกว่าก่อนหน้านี้ผมเอาไปทดสอบมาแล้วนะครับ ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นี่แหละ ใส่ดูหนังนี่ใช้ได้เลยนะ นุ่มมากทุกคน ปกติเวลาทำงานใส่แว่นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่หูฟัง บอกได้เลยว่าตรงนี้ไม่รู้สึกว่าหนีบหูเลยนะทุกคน อันนี้ใส่สบายจริง แล้วดูโลโก้ ยังสวยอ่ะในส่วนของปุ่ม control ของเขาก็จะอยู่ที่ด้านขวา มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปิดเปิดเครื่อง แล้วก็ปุ่ม เอ เอ็น ซี กด Play กดหยุด เป็นไงบ้าง ปุ่มดีนะ ความรู้สึกในการกดดีนะครับ เดี๋ยวจะลองเพิ่มเสียงลดเสียงดูนะ อันนี้เพิ่มเสียง แล้วก็ลดเสียง กดรัวๆนะครับ เพิ่มเสียงรัวๆ ลดเสียงรัวๆ ในส่วนของเรื่องเสียงผมจะบอกว่าเสียงของเขานี่พอดีพอดีนะครับ หมายความว่าจากที่ผมเปิดใช้งาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถฟังได้แบบสบายเลยนะสำหรับหูฟังรุ่นนี้ผมสามารถเปิดเสียงได้สุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ฟังแบบเฮ้ยใช้ได้อยู่นะ มันไม่ได้รู้สึกว่าปวดหูหรือว่าดังจนเกินไป ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่กำลังดีเลยนะ นี่ประมาณนี้ถือว่าเอาอยู่นะครับ ผมกดเพลย์ก่อนนะ กดค้าง นี่เห็นไหม ผมจะบอกว่ากดปุ่มลดเสียงค้างไว้จะเป็นแท็กถัดไป ซึ่งตอนแรกผมก็งงนะ เฮ้ยทำไมลดเสียงต้องเป็นแท็กถัดไป ทำไมไม่เป็นปุ่มเพิ่มเสียง พอมาลองใช้งานดู อืม มันต้องกดปุ่มลดเสียงนะทุกคน เพราะว่าปุ่มลดเสียงเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง ความรู้สึกว่ามันเหมือนกดไปข้างหน้าแบบนี้ แล้วถ้าจะกดแท็กย้อนหลังให้กดปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้ นี่นะครับ ไปแล้วเห็นไหมอ่ากดหยุด ปุ่มเพิ่มเสียงเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนสุดใช่ไหม อารมณ์ก็คือกดย้อนหลัง ก็กลายเป็นว่าที่เขาตั้งปุ่มมาให้เราถูกแล้วนะครับ ตั้งปุ่มมาแบบนี้นี่ถูกแล้วนะ ก็สามารถใช้งานได้ง่าย ในส่วนของปุ่ม เอ เอ็น ซี ตรงนี้เราสามารถกดสลับโหมดได้เลยนะครับ
A N C on.
กดครั้งแรกนะครับจะเป็น เอ เอ็น ซี on ก็คือจะตัดเสียงรบกวนรอบข้าง กดต่อไป
Pass through.
ก็จะเป็น transparency ก็คือเอาเสียงรอบข้างเข้ามา และเสียงตรงนี้จะได้ยินเสียงชัดกว่าปกติ เหมือนว่ามีลำโพงขยายเสียงตรงหูเลยนะ กดต่อไป
Normal mode.
ก็จะเป็น normal mode นะครับ โหมดปกติธรรมดา เวลาที่เราใช้งานแนะนำเลยนะให้เปิด เอ เอ็น ซี นะครับ
A N C on.
ในส่วนของ Game Mode ให้กดปุ่ม เอ เอ็น ซี ค้างไว้ สาม วิ ก็จะมีเสียงขึ้นว่า Game Mode
Game mode.
ในส่วนของการโทรศัพท์กดหนึ่งครั้งรับสาย กดปุ่ม power นะ กดหนึ่งครั้งรับสาย กดหนึ่งครั้งวางสาย ถ้าเราจะกดปฏิเสธสายให้กดค้างไว้นะครับ ก็จะเป็นการกดปฏิเสธสาย เดี๋ยวผมจะลองกดปุ่มเรียกผู้ช่วย Google Assistant ดู กดปุ่ม power สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม เปิด TikTok ก็สามารถใช้งานได้ในส่วนของการใช้งาน Discord หรือว่า Skype ถ้าใครเน้นใช้ สอง แอปนี้ แนะนำว่าอันนี้ไม่เหมาะ แล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือบางแอปไม่สามารถใช้ฟังก์ชันของหูฟังได้ เช่น Facebook Messenger Call หรือว่า ไลน์ อันนี้เราไม่สามารถกดรับสายวางสายจากที่ตัวหูฟังได้ ต้องกดรับสายที่ตัวมือถือนะครับ ต้องบอกว่าปัญหาเหล่านี้เป็นที่แอปไม่ได้เป็นที่ตัวหูฟังสำหรับ Android บางรุ่นและในบางโปรแกรมอาจจะไม่สามารถใช้งานหูฟังได้ครบทุกฟังก์ชัน เช่นจุก ตอนนี้เพลงเล่นแล้วนะครับ กดหยุด เพิ่มเสียง นี่เพิ่มเสียงนะ ลดเสียง อ่าแล้วดูหน้านี้นะครับ อ่าดูนะ แท็กถัดไป ผมกดค้าง นี่ผมกดแท็กถัดไปนะครับ กดอีกครั้งนะครับ แท็กถัดไป ตอนนี้มาที่เพลงแม้ว่าสำหรับฟังก์ชันที่ผมบอกว่าไม่สามารถใช้งานได้บางฟังก์ชัน กดย้อนกลับไม่ไปนะครับ แม้ว่าหูฟังกดไม่ได้ แต่เราสามารถกดที่ตัวมือถือได้นะทุกคน กดได้ตามปกติเลยนะครับ แค่กดย้อนหลังไม่ได้เท่านั้นเอง แล้วก็ในส่วนของแอป SoundPEATS นะครับ นี่ตัวสีขาวๆนะ แอป SoundPEATS ผมจะบอกว่าไม่สามารถใช้งานได้ ก็คือตอนที่ผมเปิดใช้งานเนี่ย จะไม่สามารถค้นหาหูฟังได้ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ผมจะบอกว่าเราสามารถใช้แอป Peace Audio ได้ นี่ตัวสีดำตรงนี้นะ กดเข้าไป เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วนะ เอ แปด เราสามารถกด
Normal mode.
นี่
Pass through. A N C on. Normal mode. Pass through. A N C on.
เราสามารถกดที่ตัวมือถือได้เลยนะครับ หรือว่า game mode
Gain mode.
นี่แบบนี้เลยนะ สามารถใช้งานได้แทนปุ่ม เอ เอ็น ซี เลยนะครับ แล้วก็นี่มาดูตรงนี้ เขาจะมี preset ให้เราเลือกด้วยนะครับ ก็จะมี preset ให้เราเลือกตามนี้เลยนะ เราสามารถกดปรับได้เลือกได้นะครับ นี่ มีเยอะแยะเลยทุกคน Electronic Pop Hip Hop ถ้าเน้นเบสกดตรงนี้เลยนะ Bass Boost อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ สามารถกดปรับได้ ยังไม่พอ มีอีก เราสามารถปรับ อี คิว ได้ กด save ได้ ตอนนี้ อี คิว ที่ผมปรับก็จะชื่อ Day กด save แล้วมาดูนะ เห็นไหม ก็จะมีขึ้นชื่อ Day แล้วก็ผมจะให้ดูอีกอย่างหนึ่ง อันนี้น่าสนใจ Adaptive อี คิว เขาจะให้เราลองฟังเสียง แล้วก็จูนเสียงของหูฟังให้เข้ากับหูของเรา อันนี้ถ้าใครมีเวลาสามารถลองปรับจูนได้นะครับ เขาจะบอกว่าประมาณว่าเราได้ยินเสียงไหม ถ้าเราได้ยินเสียงให้กด นี่ ได้ยินเสียง ถ้าอันไหนไม่ได้ยินเสียงก็ปล่อยผ่านไปแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าแอปตัวนี้มีอะไรให้เราเล่นเยอะเลยนะครับ มาสรุปแนวเสียงของ SoundPEATS A8 ตัวนี้กัน ย่านเบส เบสหนา มวลไม่เยอะมาก ปานกลาง ขับย่าน sub ให้ความกระหึ่มมากลางๆ ในส่วนของย่านกลาง เสียงร้องปลายเสียงพุ่งเด่นนำหน้าเครื่องดนตรี ก็คือเสียงร้องชัดกว่าเครื่องดนตรีนะทุกคน เนื้อเสียงหนาชัดเจนดี ย่านแหลมปลายเสียงมีความพุ่งคมชัด ฟังแล้วไม่รู้สึกว่าเสียดหรือว่าบาดหู เสียงเครื่องดนตรีเล็กๆ เก็บรายละเอียดตามหลังเสียงร้องมาได้ดี เวทีและมิติ เวทีเสียงปานกลางดูบีบเสียงด้านหน้าเล็กน้อย เสียงร้องวางตรงกลางพุ่งเยือนขึ้นด้านหน้า วางตำแหน่งเครื่องดนตรีล้อมรอบข้างหลังใบหู แยกมิติชิ้นดนตรีได้ชัดเจน
ตอนนี้ผมเปิดระบบตัดเสียง เอ เอ็น ซี นะ แล้วก็ฟังเพลงไปด้วย มองเห็นไหม ตอนนี้เพลงที่ผมฟังอยู่ไม่ได้ยินเสียงรถที่วิ่งผ่านเลยนะครับ อืม ตัดเสียงใช้ได้เหมือนกันนะ ตอนนี้เป็น Transparency Mode โอ้โห ได้ยินเสียงรถชัดเจนทุกคน แล้วก็เพลงก็ได้ยินด้วย ถ้าเปิดที่ความดัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แทบจะไม่ได้ยินเสียงรถเลยนะ แต่ถ้าจะให้ปลอดภัยนะครับ เปิดสัก เจ็ดสิบห้า กำลังดี ประมาณนี้นะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังดีนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงรถด้วย อืม ใช้ได้เลยนะ โอเค ตอนนี้มีสายเข้านะครับ เดี๋ยวจะลองกดรับสายดูนะครับ ก็
ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินค่ะ
เดี๋ยวลองนับเลขให้ผมฟังหน่อยนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เสียงปลายสายนี่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนับเลขดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสียงที่ผมนับเป็นยังไงบ้าง
ชัดเจนค่ะ
ผมแนะนำว่าเวลาที่เราโทรออกอยากให้อยู่ในที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนเยอะนะครับ แบบนี้การสนทนาสายก็จะชัดเจน
โดยรวมเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมชอบเลยนะ ในส่วนของเรื่องความนิ่ม ความกระชับ ต้องบอกว่าเบาด้วย แล้วก็จะมีข้อควรระวังบางอย่าง อย่างเช่นในส่วนของการชาร์จ แนะนำว่าให้หาอะแดปเตอร์ ห้าถึงสิบ วัตต์ก็พอนะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจ SoundPEATS A8 ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ นี่